เซนโดแกร่งสุดอันดับหนึ่งลูกว่าแกร่งสามโอ้โหเกมนี้บอกเลยว่านรกแตกฮะ โคตรเท่โคตรอันตรายโอ้ย โคตรสวยเลยช็อตเนี้ยสวยมากเลยฮะ พวกเราแกร่งสุดฮะโอ้โหโคตรเอาเลยว่ะ Over Top Up โปรดีมากๆฮะของดีต้องบอกต่อนะครับผมกดลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยฮะทักไปที่ร้านเลยเติมได้เลยฮะร้านนี้ดีจริงอย่าลืมฮะ Over Top Up ฮะ ปันจินอย่างนั้นเหรอปล่อยหลุดให้หมดเลยปะล่ะ แล้วแต่นายเลยในเลือกเลยจะแบนอะไรไม่แบนก็ได้เหมือนกันเรารับได้หมดอะ สวัสดีครับบาบาฟา ฝากกดไลค์ให้ด้วยนะครับใครดูอยู่ฮะ ฟูจิฟูจิมะหนึ่งยังเก่งอยู่ไหมก็ยังถือว่าใช้ได้เลยนะสำหรับฟูจิมะร่างแรกนะครับผม มีคนเอาไปแข่งด้วยนะครับแต่ว่า มันก็ต้อง มันก็ต้องเล่นกันเป็นทีมนะสำหรับฟูจิมะร่างแรกแล้วก็เล่นยากนะครับมิติการเล่นมันค่อนข้างยากถ้ามีสกรีนด้วยอาจจะเล่นได้ง่ายขึ้นนะแต่ว่ามันจะมีใครหรอที่สกรีนเป็นยุคสมัยนี้มันหมดยุคแห่งการสกรีนไปแล้วเพราะว่าคนไม่รู้ว่าต้องสกรีนยังไง พี่ตั้มไม่คิดถึงคอนเทนต์ no rule เหรอครับ ไม่ ยุคนี้ rule โคตร โอ พี อ่ะ กดดักบอลลี่หน่อยฮะจะไปดักบอลลี่ทำไมล่ะ ดาวในเหลือเยอะหรือไงอุ้ยเซนโดแกร่งที่สุดอันดับหนึ่งเลยฮะ <laughs> เซนโดแกร่งสุดอันดับหนึ่งลูกว่าแกร่งสามโอ้โหเกมนี้บอกเลยว่านรกแตกฮะ ซุปเปอร์สตาร์ซัดกันนะฮะ ผมนี่มาเป็นตัวประกอบ เล่นบาสหรือต่อยมวยฮะมากิเหรอมากิมันเป็น นักไอ้นี่ แล้วขึ้นไปโอ้โหสั่นเลยอันนี้สั่นเลยฮะ สั่นสะเทือนเลื่อนลั่น โอ้โหผมรอเก็บบอลเลย สู้เขา สวัสดีครับมาร์เก็ตฝากกดไลค์ด้วยนะครับ วู้ฮู้ สวยฮะ ไปเนี่ยอะไรวะเนี่ย ฮัลโหลเกม อืม หรือว่าเราสวิปไปดีวะ แล้วให้ลูกว่าไปตบจังหวะสองให้ ดีปะ ลง ไม่ลงอยู่ดีอะ อะไรวะเนี่ยเกม เกมมันไม่ใช่เปล่า
上等だ。
หันหลังรบกวนเออดีนะจุน rebound โหดนะ ไม่ลงอยู่ดี ตักเดี๋ยวให้รู้ว่าเล่นไปก่อนวิบ่าเออ คะแนนมันทำมายากจังวะ วู้ฮู้ เออ
なめんなよ。
ลงสักที <laughs> ทรมานมากกว่าจะลงอะ
上等だ。
สวย
リバウンド桜木。
นี่ไงล่ะ ขอทีขอทีได้ปะ วู้ฮู้ลงลงเน้นๆไป มาละเครื่องเริ่มติดละโคตรเดือดเลยฮะกว่าจะหาช่องทำแต้มได้มันยากเย็นแสนเข็ญอะไรขนาดนี้วะเนี่ย โอ้ยซ้อนไม่ทันน่ะ
何？
โคตรเท่โคตรอันตรายหูย โคตรสวยเลยช็อตเนี้ยสวยมากเลยฮะ พวกเราแกร่งสุดฮะโอ้โหโคตรเอาเลยว่ะ ไม่ลงไม่ลงผมบล็อกเอาซากุอะไร <laughs> เดี๋ยวเออบล็อกเอาซากุไว้อยู่ วู้ฮู้
さあ来い。
มาว่ะ บล็อกเอาซากุออกไปข้างนอกเลยฮะโอ้โห ดีนะจูนกระโดดซ้ำได้อีกรอบหนึ่งไง ยายา สองคะแนนสองคะแนนได้อยู่ ทัวร์นาเมนต์แข่งมีเรื่อยๆนะจริงๆพี่ก็จัดอยู่นะ โคตรเท่โคตรตลายแล้วเรียบร้อยฮะโอ้โหเอาจัดว่ะทีมเราโคตรโหดเลย ของดี ทีมเราโหดอะไรขนาดนี้วะเนี่ย เฮ้ยมันต้องปิดสามแล้วรู้เขาว่า เราไปซ้อนข้างนอกให้ไหมแล้วรู้ว่าเราซ้อนข้างในดีกว่าน่าจะดีกว่าเราเรารู้เหลี่ยมปิดสามอยู่ไหม อุ้ยโดนนะอู้ขอโทษเลย เซนโดมาซ้อนทัน
俺を倒すつもりなら死ぬほど練習してこい。
ขอโทษโทษผิดเอง กดแดนไม่ไป
嘘。どんどん俺にボールを回せ。
โอเค ได้อยู่
俺を倒すつもりなら死ぬほど練習してこい。
อ่ะ สู้เขาทีมเราอย่าไปยอมสองคะแนน ไม่เยอะไม่เยอะ โอ้โหไม่ลงฮะ
どうだ、見たか。
อุ้ยโดนข่วนนะ ระวังโดนข่วน อ่ะ แตกแล้วเนี่ย เอาไปก่อน
さあ来い。
สองคะแนนห้าสิบหกวิโอ้โหตึงมากเลยเนี่ยโคตรตึงเลยฮะผัดกันลุกผัดกันรับ
よいしょ。
สวยเอาแล้วพลาดเอาสวยฮะ โคตรดี yes สิบเจ็ดเท่าอะโอ้โห สูสีจัดเลยนะครับ รบกวนรุนแรง แล้วสับสอกไปลูกพี่จุนเอาเรื่องจัดเลยวะโอ้โหโคตรตึงเลยฮะเกมตึงมากฮะ
屈辱。
助けれ助けれ。
วู้ฮู้ มาว่ะ สิบเก้า สิบเจ็ดดูดีมันตึงอะไรขนาดนี้เนี่ย
俺を倒すつもりなら死ぬほど練習してこい。
อ๋อ <laughs> ดังเลยรีบไฟข้ามรีบ วู้ฮู้ ต้องการสามคะแนนเท่านั้นโดนสองไม่เป็นไรเพย์สุดท้ายแล้วถึงเวลา โอ้โดนสกรีนโอ้โหเขาเล่นเร็วฮะโอ้โห โหดจัดเลยอันนี้น่าจะ pro player ซัดกันเขา body block พี่อะ
助けれ助けれ。
ทำงานกันเป็นทีมฮะ
上等だ。
ไม่ เย่ชนะชนะ ไอ้ที่เย่นี่คือชนะฮะ yes ถ้าเขาเก็บบอลได้มีโอกาสแบบเราแพ้สูงมากเกมนี้แบบตึงมากเมื่อกี้ตึงแบบตึงมากๆฮะ โอ้โห เสียววาบเลยนะครับ ฮานากาตะเออแหวนฮานากาตะก็ได้ ปล่อยหลุดไปสองตัวเลย เราจะได้เล่นเซนโด Legend ป่าวะไม่ได้เล่นนะ วันนี้แทบจะไม่ได้ first pick เลยเนาะ first pick น้อยมากๆเลย
行くぞ。
ฟูจิมะตลอดไป ได้เล่นเซนโดชนะแค่เกมเดียวพี่ว่าพี่ขึ้นแกร่งที่สุดอันดับหนึ่งแล้วเนี่ย ตอนเปิดไลฟ์อะพี่อยู่แกร่งสองอยู่แต้มห่างกันไม่เยอะด้วย เซนโด Legend อะ หรือเราแบนไอ้นี่ไปเลยฟูจิ Legend ปล่อยเซนโดหลุดไม่ได้เขาก็เลือกอีกนะว่า เราแบนเซนโดไปเลยไหมไม่ต้องเล่นกับจากเกมนี้ไปเลย ข้างเขาสอง rebound อย่างเงี้ยเหรอสองสอง rebound สองเก็บบอล จูนปุกเก้าเอ้ยผู้เล่นเก่าจูนปุกเก้าแล้วชื่อไม่แดงได้ยังไงฮะ เฮ้ยจูนทำไมชื่อไม่แดงอ่ะเขาชื่อแดงกันหมดเลยนะเว้ยไปใส่ชื่อแดงมาเลยเจอกันขนาดนี้ต้องติด top สองร้อยแล้วเปล่า โอ้แกล้งหนึ่งมาอีกแล้วฮะ <laughs> เจอเจออีกแล้วฮะ โอ้ แล้วมันอยู่ฝ่ายตรงข้ามตลอดเลยไม่เคยไปอยู่ข้างพี่เลยอ่ะ ทำไมแกร่งหนึ่งซุปเห็ดไม่มาข้างพี่บ้างอะฮะ โปรดส่งใครมารักฉันทีสลับตูมเดดไลน์อย่างเงี้ยมาสลับตูมมาแล้วนี่หว่าใช่ปะ
来い。
เหมือนตูมมาข้างพี่ครั้งหนึ่งปะครั้งเดียวที่เหลืออยู่ฝ่ายตรงข้ามอะเดดไลน์ไม่มาเลยมันอยู่ฝ่ายตรงข้ามเดียวเลย
天才！
ไปว่ะเราไม่ลงฮะ rebound แตกเลยฮะเล่นแบบนี้แตกเลยฮะมันมาทันได้ไงวะ
一本じっくり。
รบกวนไปแล้วแล้วลงได้ไงอ่ะ อ้าวมันลงได้ไงวะ ลูกแรกมันทำอะไรไปมองไม่ทัน วู้ฮู้
見てやがれ。
決めてやる。
เฮ้ยสวยสวยลูกว่าสวย สวยฮะอ้าว <laughs> เออบัฟแก๊งวีทำงานมั้ง เอาแค่ อะไรวะเนี่ยวันนี้ ช่วงหลังๆนี่ใครไปคู่ฟูจิผมที่ยิงไม่ลงเลยอะ วู้ฮู้
さあ来い。
ฟูจิมันมี buff ด้วยจริงๆแล้วอะหรือมันต้องรอ ulti หรือเปล่าไม่รู้มันแต่มันมี buff ทำให้เพื่อนยิงแม่นขึ้นนะฮะ
面白い。
อัพหนึ่งสอง เอาเรื่องเอาเรื่องเดเดเด ผมเองเดี๋ยวผมเอง ควร เราเพื่อนเล่นเป็นด้วยนะครับจังหวะนี้ผม body block ให้หนึ่งโอ้โห บอลตกสูงไม่หน่อยตบ ควร สวย โอเคลงหกคะแนนไม่เยอะไม่เยอะหกคะแนนน่ะ ข้างเขามันเป็นสองสองไอ้นี่ไง แบ็ค ทำไมวันนี้เล่นฟูจิเครื่องไม่ติดเลยวะ
一本じっくり。来い。
speed มันหมดมันลำสองครั้งไม่ได้ แล้วก็กดจังเลยตอน speed หมดเนี่ยให้ assist จุนก่อน โอ้ยปิดทันเหรอ มันโหดจังวะ <laughs> มันปิดทันได้ไงวะ อะ
来い。
さあ、一本だ。
โอเค จริงๆรู้ขอเออไม่ได้ด้วยว่ะเล่นตามสไตล์รู้เลย เฮ้ยส่งเหรอเฮ้ย หกสิบหกสิบคะแนนเหรอได้อยู่นะเวลาเหลือเยอะ
さあ来い。
เล่นไปก่อนแล้วกันเนาะแต่งเพลไปก่อนอันนี้จริงๆอยากให้ลูกว่าอยู่ เดี๋ยวแป๊บนึงลูกว่ารอก่อน เดี๋ยวให้เดี๋ยวให้ ผมบังโอดาวเองเนาะ ดึงไว้ให้คนนึง สวยโหมันเอาจัดเลยอ่ะ อืม เสียดายอะ แตก speed หมดอีกแล้วอ่ะลำไม่สุด ผมบังโอดาไว้ เออ เรียบร้อยอ่ะ
一本
เปลี่ยน quest ดีป่าวะ
じっくり。
แตก
面白い。
สวัสดีครับบอลลี่บอลลี่ไม่อยู่ข้างพี่มั่งอ่ะ วู้ สามแต้มไปก่อนบอลลี่กดยังไงให้อยู่ข้างพี่มั่งดิพี่อยากได้แบบเซนเตอร์ที่เซนเตอร์ที่จริงใจอยู่ข้างเดียวกัน เฮ้ย สิบสองคะแนนเหรอจริงๆมันช็อตเกมพลิกได้อยู่นะเว้ยถ้าเราทำ quest สำเร็จ วู้ฮู้มาว่ะ เออต้องกดกดแม่นๆหน่อยบอลลี่ โอเคสวยแล้วดีดีไปรู้ดี โอเคไม่ดีละ ไม่ดีแล้วรู้ไม่ค่อยดีแล้วรู้ อ่ะ ใครหาว่าช่อง main center นี่ไงบอลลี่บอลลี่เอ่อทำคลิปสอน center มั้งยัง
見てやがれ。
มาว่ะ quest กดจะเสร็จเหลือสี่สิบหกวิอะ ทันปะวะเหมือนจะทัน อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยล่วงเลยอะ
さあ、一本だ。
สับ ไหลอย่างเดียวเหรอ ควรหาดูคลิปสอนเล่นเซนเตอร์กันเยอะมากเลย ไม่ทำคลิปสอนเล่นเหรอ ลูกพี่จูนสอยลงไปนอนกองกับพื้นช็อตเกมพลิกเหมือนจะเข้าแล้วนะครับจังหวะนี้ยังไงฮะแล้วไปฮะแล้วยิงลงไหมไม่ลงผมยิงเลยฮะลงปุ๊บลงลงเน้นๆไป
容赦するなよ。
さあ来い。
มาว่ะหกคะแนนสามสิบวินาทีเอาละฮะเริ่มมีไฟฮะเริ่มมีไฟฮะ วิมันมี layup อะตบยังไงวะเนี่ยไม่เคยตบได้เลย ไม่ค่อยเจอคนมี layup สวย โอเค ไม่ทันเมื่อวานยี่สิบสามวิเพลงนี้เราต้องแบบดักขาให้ได้ ควร รบกวนรุนแรงยาแตกเลยฮะ แปดคะแนนไม่ทันหนูเสียได้ฮะเพลงนี้ถ้าได้ทันอยู่ วู้ฮู้
俺の実力を見せてやる。
มิสเตอร์เชอรี่กด ulti ไปกี่ทีวะเมื่อกี้ ลั่นรัวๆเลยฮะ ร่วงไปฮะ
よしよし、
รับไทย
いいぞ。
ได้แค่ดิ้นได้แค่ดิ้นเก้าวินาที ไม่ทันนะแพ้อีกแล้วลูกหนึ่งนะ ควร
容赦するなよ。
เอื้อ โอ้แพ้ลูกหนึ่งอีกแล้ว สงครามแพ้ลูกหนึ่ง โคตรเท่โคตรตลายโอ้โหมันรู้ได้ไงวะ ใช้ครั้งแรกท่านี้ จะโหดเกินปุยมุย
ทำลายล้าง Channel เรามาพังทำลายความเหงา พังทำลายความเศร้า ทำลายล้าง Channel ลุยไปกับทำลายล้าง Channel เกมมีไว้เล่นสนุก เล่นนี่มันสุดๆ ทำลายล้าง Channel ลุยไปกับทำลายล้าง Channel